ผิว ใต้คางซึ่งมันหย่อนยาน ผิวใต้คางที่หย่อนยานเนี่ยมันจะห้อยมาเป็นเหนียงนะครับที่เราเรียกว่า บางคนในตำราจะเขียนว่าเป็นเหนียงไก่งวงนะครับซึ่งไอ้สภาพของเหนียงที่มันยานลงมาเนี่ย มันทำให้เราดูไม่สดชื่นนะฮะถึงเราจะทำหน้าทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเหลือตรงส่วนคอเนี่ยเราไม่ได้แก้ไขแต่นี้ตรงนี้ ส่วนที่มันยานเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ เนี่ยฮะช่วยเหลือได้นะวิธีที่หนึ่งก็คือการที่เรามา ผ่าตัดที่ ท้ายทอยนะครับ แล้วก็ ดึงนะดึงปั๊บมันก็จะได้อย่างนี้ แต่ว่าความตึงเนี่ยมันจะได้ประมาณ 50% เท่านั้นเอง เราซ่อนแผลดีแต่ความตึงจะได้ ไม่มากนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราได้พยายามคิดค้น ใช้ระบบการล็อกนะครับซึ่งเราเรียกว่า multiple adjustable loop lock ซึ่งเป็นระบบการล็อกใต้ผิวหนัง เราก็ตัดเย็บกันที่นี่เลยนะครับเราก็เอาหนังเนี่ยนะฮะดึงสองข้างเข้ามา แล้วก็ตัดเย็บไปแล้วก็ใช้ การระบบล็อกนะคือเย็บล็อกใต้ผิวหนัง แผลที่มีเนี่ย ก็ปรากฏว่าที่เราได้ทำการศึกษาค้นคว้ามาแล้วแผลที่ดี ที่มีเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ จางนะฮะหายไปประมาณ 8-90% คุณผู้หญิงที่ผ่านทำไปแล้วเนี่ยทำผ่านไปแล้ว ก็ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่มีปัญหาถึงจะมีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวทิ้งไว้3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน มันก็จางไปในระยะที่เดือน2เดือนแรกเขาก็เอาแป้งทาไว้แต่สภาพคอเนี่ยมันจะ หนังเนี่ยมันจะหายยานนะมันจะตึงอย่างนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมนะครับที่จะทำให้ เรื่องเหนียงเนี่ยมันดีขึ้น นะครับ สวัสดีครับ